สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการ calibrate pH หรือปรับเทียบเครื่องวัด pH นะคะเพื่อให้การวัดมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะกดค้างที่ปุ่ม on off นะคะ เพื่อเปิดเครื่อง เราจะวอร์มเครื่องไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ จากนั้นนะคะพอครบ 10-15 นาทีแล้ว เราก็จะหมุนน้ำยา KCl นะคะ หัวโผบวัด pH จะมีน้ำยา KCl อยู่ข้างในนะคะ ก็หมุนออกนะคะ แล้วก็ล้างด้วยน้ำกลั่นค่ะ เราก็จะเริ่มทำการ calibrate ที่ pH 7 นะคะ แล้วก็จะกดที่ปุ่ม Cal นะคะ หน้าจอนะคะจะแสดงเป็น Cal นะคะ 4.01 7.01 แล้วก็ 10.01 นะคะ แล้วก็ปกติแล้วนะคะ การปรับเทียบค่าวัด ปรับเทียบ calibrate ค่า pH นะคะ อุณหภูมิจะต้องอยู่ที่ประมาณ 25 องศา หรือว่าบวกลบไม่เกิน 5 องศานะคะ ขั้นแรกเราก็จะกดที่ปุ่ม Cal ค่ะ เพื่อเรียก Cal 1 นะคะ Cal 1 ของเราก็คือตรงนี้นะคะ 7.01 เราก็จะเอาน้ำยา calibrate 7.01 นะคะ มาก่อนที่เราจะใช้งานนะคะ หลังจากที่ถอดโผบใส่น้ำยา KCl ออกนะคะ เราก็จะจุ่มลงไปในน้ำกลั่นนะคะ เพื่อล้าง KCl ออกนะคะ แล้วก็ใช้ทิชชู่นะคะ ซับซับซับนะคะ เพื่อที่เราจะทำการวัด อันนี้ขวดขนาดเล็กนะคะ ก็เราก็จะใส่แบบนี้นะคะ ไม่ถือหรือว่าไม่วาง กลัวว่าขวดมันจะล้มนะคะ เขาก็จะทำการวัดค่า pH นะคะ จาก 7.01 นะคะ หน้าจอก็จะแสดงเวทนะคะ แล้วก็รอจนกว่าค่าจะนิ่งนะคะ ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะมีสัญญาณเตือนนะคะ ให้เรากด accept ก่อนนะคะ 1 ครั้งนะคะ เพราะเมื่อกี้มันขึ้น accept ขึ้นมานะคะ หน้าจอก็จะขึ้นว่า ready นะคะ ข้างบน เมื่อถึงตัวที่ 2 นะคะ เราก็จะเปลี่ยนน้ำยาตัวที่ 2 แต่ว่าต้องมาล้างน้ำกลั่นอีกทีหนึ่งนะคะ ล้างน้ำกลั่นแล้วก็ฉีดล้างแล้วก็ใช้ทิชชู่ซับซับนะคะ เพื่อให้ตรงที่เป็น pH 7.01 ของเราเนี่ยนะคะ มันหมดไปนะคะ ก็จะหยิบมาที่ 4.01 นะคะ ตามที่หน้าจอแจ้งนะคะ ตามที่หน้าจอแจ้งด้านบน ก็จุ่มลงไปนะคะ เครื่องก็จะทำการอ่านค่านะคะ เมื่ออ่านค่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ด้านบนก็จะขึ้นว่า ready ตรงนี้นะคะ แล้วก็ขึ้น accept ตรงนี้นะคะ แล้วก็กด accept เพื่อยอมรับค่านะคะ แล้วเหมือนเดิมค่ะ ก็จะจุ่มล้างด้วยน้ำกลั่นนะคะ มีบีกเกอร์สำหรับจุ่มน้ำกลั่นล้างนะคะ แต่ว่ามันก็อาจจะปนเปื้อนกับค่าอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาฉีดล้างด้วยน้ำกลั่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้โพบเนี่ยไม่ปนเปื้อน buffer ตัวอื่นๆมานะคะ แล้วก็ซับด้วยทิชชู่ให้แห้งเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นก็หยิบนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็น pH ที่เขาเรียกนะคะ 10.01 นะคะ ก็ใส่ลงไปค่ะ จุ่มลงไปนะคะ เครื่องก็จะอ่านค่าอัตโนมัตินะคะ ตรงนี้ก็จะขึ้นเป็นแคล3นะคะ ตัวนี้ก็จะถูกปรับเป็น 10.01 นะคะ ถ้าอ่านสารละลายมาตรฐานตัวนี้นะคะ ให้ได้ 10.01 ก็รอจนกว่าเครื่องจะอ่านเสร็จเรียบร้อยนะคะ อ่านเสร็จเรียบร้อยก็จะมีสัญญาณเตือนนะคะ ก็จะขึ้น ready เหมือนเดิม แล้วก็ให้เรากด accept นะคะ ตรงนี้นะคะ accept ก็กดยอมรับค่านะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ หน้าจอก็จะกลับมาวัดค่าได้ปกตินะคะอันนี้ก็เหมือนกับวัดสารละลายมาตรฐานอยู่ก็คือ 10.01 ก็วัดได้ 10.01 ตรงนี้นะคะ สุดท้ายหลังจากคาลิเบรตเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เอามาจุ่มในน้ำกลั่นเหมือนเดิม เพื่อล้างนะคะ เพื่อล้างแล้วก็ฉีดล้างอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อไม่ให้ปนเปื้อนกับตัวอื่นนะคะ แล้วก็ใช้ทิชชู่นะคะซับเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เก็บนะคะ ที่น้ำยา KCl นะคะ เก็บที่น้ำยา KCl 3 โมลาร์ของเราเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็สามารถปิดเครื่องได้ค่ะ
กรอกแบบประเมินความพึงพอใจหลังการใช้งาน ส่งคำถาม และข้อเสนอแนะ สแกน QR Code นี้ได้เลยค่ะ